สวัสดีครับพี่ๆวันนี้เราอยู่กับช่องพระดีราคาถูกแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี สองครับ ก็ขอขอบคุณ อี พี แรกที่มีพี่ๆมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มีพระ ยี่สิบสี่ รายการนะครับ มานำเสนอนะฮะ เริ่มจากองค์แรกหรือว่ารายการแรกก่อนเลยนะครับ จะเป็นหลวงพ่อเงินครับพี่ๆ นี่เลยครับ เดี๋ยวผมจะซูมใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับพี่เนื้อสวยมากครับพี่ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังเนาะ ไอ้ด้านข้างนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะครับพี่ๆ ดูให้ชอบเลยนะครับพี่ๆว่าชอบองค์ไหนนะครับ ถ้าชอบสามารถทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆนะครับ นี่จะเป็นส่วนก้นนะครับพี่ๆนี่ ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับพี่ๆ ต่อไปรายการที่สองหรือว่าองค์ที่สองครับ เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันครับพี่ๆ นี่เลย องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับพี่ๆ ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับพี่ๆ ห้าองค์ ห้าองค์เนี่ยส่งฟรีนะครับพี่ๆ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับพี่ๆ ดูครับ สวยมากเลยนะครับพี่ๆ สามารถนำไปต่อได้นะครับ นี่ครับด้านข้าง นี่จะเป็นส่วนก้นครับพี่ๆ นี่ครับ ต่อมานะครับ องค์ต่อมานะครับ หรือว่ารายการที่สามนะครับ จะเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ นี่ครับพี่ องค์นี้สวยมากนะครับพี่ๆ มีความเก่าแล้วก็สวยครับ ดูครับพี่ๆดู นี่ การเก็บรายละเอียดอะไรนะครับพี่ๆดูครับ จะเป็นด้านข้างครับพี่ๆดู สนใจทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ นี่ ดูให้ชอบเลยนะครับพี่ๆ นี่เลย นี่ครับจะเป็นส่วนก้นนะครับ ต่อมานะครับ รายการที่สี่นะครับ หรือว่าองค์ที่สี่เนี่ยจะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่ครับพี่ๆ นี่เลยครับ ก็จะเป็นใส่กรอบนี้เนาะ แล้วก็มีห่วงนี่ มีห่วงด้วยนะครับ นี่ นี่จะเป็นส่วนด้านหน้านะครับ ถ้าพี่ชอบสนใจหรือสนใจนะครับ ทัก ไอ ดี ไลน์หรือว่าเธอโทรเบอร์ไปได้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆ ช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะครับ ต่อมานะครับ รายการที่ห้าหรือว่าองค์ที่ห้าครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับ นี่เลยครับพี่ อันนี้คือสวยมากนะครับพี่ๆ มีการเขียนมาด้วยนะครับว่าพระ พระอะไรครับ พระอะไรครับพี่ อ่ะต่อเลยแล้วกันครับ นี่ครับพี่ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับนี่มีแกะสลักไว้ นี่ครับถ้าพี่ๆคนไหนชอบนะครับก็ อย่าลืมทัก ไอ ดี ไลน์มานะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่าส่งห้าสิบบาทครับพระดีราคาดีต้องช่องเราเท่านั้นครับพี่ๆส่วนตรงนี้จะเป็นด้านหลังครับ นี่ครับ เนาะ ต่อมานะครับรายการที่หกหรือว่าองค์ที่หกเนี่ยจะเป็นพระผงหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับพี่ๆนี่ การแกะสลักหน้านะครับสวยงามมากครับพี่ๆมีความเก่านะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับพี่ๆดูครับดู ค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับเอ้ย ไม่ใช่ครับพี่เมื่อกี้ผมหยอก ราคาหนึ่งร้อยค่าส่งห้าสิบบาทครับพี่ๆห้าองค์ส่งฟรีนะครับ ก็จะเป็นจีวรนะครับพี่ๆดูเขามีจีวรแปะมาด้วยเนาะ นี่จะเป็นด้านข้างครับพี่ๆดูชอบนะครับสนใจองค์ไหนทักมาได้เลยครับ ต่อมานะครับจะเป็น หลวงพ่อ เงินนะครับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับรายการที่เจ็ดหรือว่าองค์ที่เจ็ดนะครับ นี่ครับพี่ๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีความเก่าแล้วก็ความขลังนะครับ ด้านหน้าครับพี่ๆนี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยนะครับพี่ๆทัก ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับมีเก็บปลายทางนะครับพี่ๆ เก็บปลายทางห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับพี่ๆ ต่อมานะครับพี่ๆก็จะเป็น รายการที่แปดนะครับก็คือหลวงพ่อเงินฐานสูงนะครับ นี่ครับดูครับ สวยมากครับพี่ๆด้านหน้านะครับ มีความเก่านะครับส่วนตรงนี้เป็นด้านข้าง นี่ครับดู สวยนะครับ ด้านหลังครับพี่ๆดูครับการเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆของเขาเนาะ นี่จะเป็นด้านข้างเนาะส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนก้นครับพี่ สนใจทักมาได้เลยนะครับดูชอบเลยนะครับว่าชอบองค์นี้หรือว่าองค์ไหนนะครับ ต่อมานะครับ รายการที่เก้านะครับก็คือเหรียญครับแต่ก็ไม่ทราบที่นะครับว่าเป็น หลวงพ่ออะไรนะครับ สวยนะครับดูครับการการแกะสลักหรือว่าการวางของเขาเนี่ยด้านหน้าครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับดูครับ อันนี้จะเป็นด้านข้างครับพี่สวยนะ นี่เลยครับ นี่ครับด้านหลังมีการเขียนยันไว้ด้วยนะครับพี่พี่นี่ น้องซูมให้ใกล้นะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างเนาะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนตรงก้นครับ นี่ครับพี่พี่นี่เลย ดูให้ชอบกันเลยนะครับพี่ๆว่าชอบองค์ไหนเนาะ ต่อมานะครับรายการที่สิบนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ นี่เลยครับจะเป็นหลวงปู่ทวดเนาะ นี่ครับพี่ๆดู ความเก่าความขลังของเขานะครับพี่ๆดูครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าด้านหน้าเนาะส่วนตรงนี้จะเป็นด้านข้างนะครับพี่ๆดูครับ สวยมากครับพี่ๆด้านหลังเนาะ จะเป็นอย่างนี้เลย สนใจทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับหรือว่าเธอโทรโบ ไม่โทรเบอร์มาได้เลย นะครับพี่ๆโอเค ต่อมานะครับพี่ๆก็จะเป็น รายการที่สิบเอ็ดนะครับก็เป็นเหรียญพ่อเทียมนะครับ นี่ครับพี่ๆดู สวยงามมากครับ พ่อเทียมนะครับ อขอโทษนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเที่ยงนะครับ นี่ครับเขามีเขียนไว้ว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเที่ยงเนาะ นี่พี่ๆด้านหน้านะครับก็จะสวยแบบนี้เลยเนาะ ถ้าพี่ๆสนใจทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับสามารถนำไปต่อได้เนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นด้านหลังครับพี่ๆก็มีการเขียนไว้เหมือนกันว่าเป็นคณะศิษย์อะไรเนาะ เนาะก็มีการเขียนยันไว้แล้วก็บอกพศเป็นปีอะไรเป็นปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับพี่ๆสวยงามมากครับพี่ๆเก่าด้วยเนาะ ต่อมานะครับพี่ๆรายการที่สิบสองนะครับหรือว่าองค์ที่สิบสองเนี่ยสมเด็จสามชั้นครับพี่ๆดูนะครับพี่ๆนี่ สวยงามมากครับ ด้านหน้านะครับพี่ๆสนใจทัก ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาท ค่าส่งห้าสิบบาทมีเก็บปลายทางครับพี่เนาะสนใจทักมาได้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะครับพี่ นี่ด้านข้างเนาะ ดูครับ นี่จะเป็นส่วนก้นนะครับพี่ๆดู ต่อมานะครับพี่รายการที่สิบสามนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อทิมนะครับ หลวงพ่อทิมนี่ครับพี่ๆดู ก็จะเป็นหลวงพ่อทิมครับมีการใส่กรอบแล้วก็มีห่วงมาให้ด้วยนะครับพี่ๆดูครับมีห่วงเนาะด้านหน้านะครับพี่ๆองค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับด้านข้าง อ่าแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมี มีเหมือนแบบว่าเป็น หลวงพ่อหลวงพ่อทิมนะครับ อยู่ตรงด้านหลังเนาะ แล้วก็มีการเขียนไว้นะครับ นี่เนาะจะเป็นด้านข้างถ้าพี่ๆสนใจองค์นี้ก็ทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับหรือว่าองค์อื่นก็ตามเนาะทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับ ช่วยอุดหนุนน้องกันหน่อยนะครับ ต่อมานะครับเป็นขุนแผนนะครับแต่ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ นี่ครับพี่ๆนี่ครับอันนี้คือบอกเลยว่า เก่าแถมขลังมากครับพี่ดูมีมนตามากเลยอะดูดิ พี่ๆดู ด้านหน้าของเขาเนาะ นี่ส่วนตรงนี้จะเป็นด้านข้างครับพี่ดูดิ กล้าบอกว่าขลังมากแบบว่าสมัยโบราณอะไรเงี้ยพี่ๆ พี่ๆไปต่อได้นะเนี่ยดูด้านหลังนะครับสนใจทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าส่งห้าสิบบาทมีเก็บปลายทางนะครับพี่ๆ ต่อมานะครับรายการที่สิบห้าเป็นสมเด็จนะครับ หรือว่าองค์ที่สิบห้าเนาะ เป็นสมเด็จนะครับพี่ๆดูนะครับความเก่าความขลังของเขานะครับ สวยงามมากเลยครับพี่ๆดูครับ ด้านหน้าเนาะ จะเป็นด้านข้างครับพี่ๆดูดู นี่ครับพี่ๆด้านข้างของเขานะครับพี่ๆเนาะ ตรงนี้จะเป็นด้านหลัง เนาะแล้วก็ด้านข้างข้างครับพี่ๆส่วนจะเป็นส่วนก้นนะครับ บอกเลยว่าองค์นี้เนี่ยเก่าแล้วก็ดูขลังมากเลยครับพี่ ต่อมานะครับพี่ๆเป็นหลวงพ่อโต๊ะนะครับหลวงพ่อโต๊ะ หลวงพ่อโต๊ะนะครับพี่ๆรายการที่สิบหกนะครับพี่ๆหลวงพ่อโต๊ะนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะสวยงามมากเลยพี่ๆดู นี่ครับพี่ๆด้านหน้าเนาะก็มีคล้ายๆเหมือนทองแปะด้วยนะครับพี่ๆเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับพี่ๆองค์นี้ก็สวยมากเลยนะครับพี่ๆมีการเขียนไว้ด้วยเนาะมีการเขียนยันไว้ด้วยแล้วก็สลักชื่อไว้ด้วยเนาะพี่ๆเนาะ สนใจทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับพี่ๆค่าส่งห้าสิบบาทเก็บมีเก็บปลายทางหรือว่าพี่ๆซื้อห้าองค์นะครับเราจะส่งฟรี ต่อมานะครับจะเป็น สมเด็จหลวงพ่อโตครับพี่ๆดูครับ นี่เลยครับพี่ๆสวยงามมากครับพี่ๆเนาะ ด้านหน้าของเขานะครับส่วนนี้จะเป็นด้านหลังนะครับพี่ๆส่วนจะเป็นเขาจะเขียนสลักไว้เนาะว่าเป็นหลวงปู่โตว่ามาจากวัดไหนเนาะครับพี่ๆเนาะ ส่วนจะเป็นด้านข้างนะครับพี่ใครสนใจทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับช่วยกันอุดหนุนน้องหน่อยนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนก้นนะครับพี่ นี่ครับ ต่อมานะครับจะเป็น จอบหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆเนาะจอบหลวงพ่อเงิน
รายการที่สิบแปด
รายการที่สิบแปดหรือว่าองค์ที่สิบแปดนะครับอันนี้จะเป็นขนาดจิ๋วหน่อยนะครับพี่ๆนี่นี่ ก็จะเล็กๆนะครับแต่สวยนะครับพี่ๆสวยมากดูครับ นี่ครับด้านหน้าเนาะส่วนตรงนี้จะเป็นด้านข้างครับพี่ๆสนใจทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับ ราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับพระดีราคาถูกต้องที่ช่องเราเท่านั้นนะครับพี่ๆส่วนตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะครับดูครับนี่ ด้านข้างเนาะดูครับ สนใจทัก ไอ ดี ไลน์หรือว่าโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะครับพี่ ต่อมานะครับพี่จะเป็นหลวงปู่สุขนะครับพี่ๆนี่ครับดู หลวงปู่สุข จะเป็นประมาณนี้เลยครับส่วนตรงนี้จะเป็นด้านหน้าเนาะเขาจะใส่กรอบไว้นะครับใส่กรอบไว้ให้เนาะด้านข้างนะครับนี่มีการเรียบอย่างดีเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นด้านหลังมารายการที่ยี่สิบนะครับหรือว่าองค์ที่สิบเก้าก็คือเป็นตะกรุดนะครับแต่ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับพี่ๆนี่ครับ แต่น้องจะซูมใกล้ๆนะครับพี่
รายการที่ยี่สิบนะ
ๆรายการที่ยี่สิบนะครับพี่ๆนะ นี่จะเป็นส่วนด้านหน้านะครับพี่ๆใครสนใจทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับหรือว่าโทรเบอร์มาได้เลยนะครับพี่ๆเนาะ ด้านหลังนะครับพี่ๆเขาจะมีความเก่าและก็ความขลังของเขานะครับพี่ๆ ให้ความโบราณเนาะดูครับพี่ๆองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าส่งห้าสิบบาทมีเก็บปลายทางนะครับพี่ๆเนาะ นี่เลยเนาะดูชอบเลยครับพี่ๆชอบองค์ไหนหรือว่าชอบองค์นี้นะครับพี่ๆเนาะ ต่อมานะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นพระปิดตานะครับพี่ๆอยากจะบอกว่าสวยมากเลยครับองค์นี้นี่ดูนะครับพี่ดู ส่วนด้านหน้าเขานะครับสวยมากครับ ด้านหน้าเนาะตรงนี้จะเป็นด้านข้างครับพี่สวยมาก ใครสนใจทัก ไอ ดี ไลน์หรือว่า เธอเบอร์มาได้เลยนะครับพี่ๆเนาะ เนาะ ด้านข้างนะครับพี่ๆส่วนนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆช่วยอุดหนุนน้องหน่อยนะครับพี่ๆเนาะ จะเป็นด้านหลังนะครับพี่ๆส่วนนี้จะเป็นด้านข้าง สนใจทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆเนาะ ต่อมานะครับพี่ๆ จะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับก็คือสิ่งนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ จะเป็นสวยมากนะครับคือเขาแกะสลักเนาะ เก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับพี่ดูนะครับดู นี่เนาะครับพี่ส่วนตรงนี้เป็นด้านหน้า ส่วนนี้เป็นด้านข้างครับพี่เนาะ สวยนะครับพี่ใครสนใจทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆองค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ ห้าองค์ส่งฟรีนะครับ นี่ครับพี่ๆเนาะ ต่อมานะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับพี่ ขอโทษครับพี่ เป็นรายการที่ยี่สิบสามหรือว่าองค์ที่ยี่สิบสามนะครับพี่จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับขี่ครุฑ นี่ครับตรงนี้จะเป็นโคนนะครับพี่ส่วนตรงนี้จะเป็นหลวงพ่อปานเนาะ จะเป็นด้านหน้าครับพี่สวยมากนะครับองค์นี้มีความเก่าเนาะ พี่ๆไปต่อกันได้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นด้านข้างนะครับช่วยอุดหนุนน้องน้องกันหน่อยนะครับพี่ๆเนาะ พระดีราคาดีต้องที่ช่องเราเท่านั้นนะครับพี่ๆเนาะ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะครับพี่เนาะจะเป็นอย่างนี้เลยเนาะ ด้านข้างนะครับพี่ๆ ตรงนี้จะเป็นส่วนก้นของเขานะครับพี่เนาะ ต่อมานะครับ องค์สุดท้ายหรือว่ารายการที่สี่นะครับพี่จะเป็นสมเด็จครับพี่ๆเนาะนี่เลย เป็นนี้ครับพี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่ครับด้านหน้าเนาะ เหมือนจะเป็นข้างครับพี่ๆช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะ อันนี้คือองค์ที่สี่หรือว่ารายการที่สุดท้ายแล้วนะครับพี่ๆจะปิดจบแล้วนะครับพี่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำ อี พี ต่อไปเนาะ ตรงนี้จะเป็นด้านข้างแล้วพี่ๆเนาะ เนาะ ถ้าใครสนใจนะครับ ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หรือว่าเบอร์โทรนะครับพี่ๆ ศูนย์ แปด สอง แปด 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 ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เนาะช่วยอุดหนุนน้องกันหน่อยนะครับพี่ๆเนาะ โอเคครับพี่ๆน้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้น้องด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆ